น้ำอยู่ไหน อุ้ยฟิลเตอร์หลุด
อ๋อฟิลเตอร์อะไรเนี่ยทำไมเหมือนได้คนเดียวอ๋อ นี่มีคนดูหนึ่งคนทำไมฮะค้าง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีพี่น้องชาว
วันนี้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 
นี้นั้นนั้นหนู
เรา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 จะมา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 ทักทักทักทาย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 ประชาชาชากรกรกรทุกทุกทุกท่านท่านท่าน เมื่อกี้เราไปเอ้ยน้องดังมาแล้วน้องดังคนดีคนเดิม ไม่ใช่ด้วย ไม่ใช่ด้วยใช่ปะ กินน้ำเปล่าแปลกๆก็กินน้ำเปล่า ไปไหน พี่อุ้มทำอะไรอ๋อเปิดให้น้องดังน้องดังอยู่ไหน
เฮ้ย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 พี่บูมมันมีคนไลฟ์สดอยู่มีคนไลฟ์สดอยู่ ฮะใช่เขาเป็นแบบ
เฮ้ยน้องดังเปลี่ยนชุดไวมาก
เป็นไลฟ์สดเกอร์
เอ้ยไลฟ์สด
โอ้โห ไม่ไหวจะเป็นชุดแล้วเหมือนกันขออนุญาตแก้ผ้าตรงนี้นะครับ
อ่ะได้เอาเลยดิ
เธอสบายดีไหม เฮ้ย
เขาถามว่ากินข้าวหรือยัง กินดิโอ้ยบ่ได้ดอก
กินข้าว
พี่ใหญ่สวัสดีจ้า
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยนี่ดีกว่า
อะไรน้องดังอยู่ในร่มยงสายแบนอีก
นี่
นี่
เฮ้ยมีคนนี้มีคนนี้ เอ้ย
หายไปไหนละ
เฮ้ยเขามาว่ะ
นี่คนนี้
พี่เขาเข้ามา
มาออกมาเปล่า ทำไมมันมืดจัง โอ้ยเสียงกินน้ำดังมาก
มึงก็ไป
อุ้ย อุ้ย
เรียกพี่ เพื่อนเปลี่ยนเสื้ออีกแล้ว
เลย แรงนะ ยายเปาแรงมากนะยายเปาน่ะ
เพื่อน
เฮ้ยคุณ
หนู
คุณหนู
หนู
คุณหนู
เมื่อไหร่อะครับ
คุณหนูคุณหนูจะเรียกฉันขึ้นมาร้านทำไมเป็นเกียรติเกิน
เดี๋ยวขอหน้าแต่งหน้าแป๊บนึงนะครับ
เอ้ยไม่ต้อง
ดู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 ที่นั่งดูที่นั่ง
เอ้ย
ขอแต่งหน้าก่อนนะคุณหนู
เฮ้ยมันโชว์ที่
ผมอยากได้นี้ว่ะ
มึงมันโชว์ที่กูนั่งอ่ะ
ดอกไม้
ไหนทำอะไร
แต่งหน้าเขา
งง
มึง
คุณหนู
มีกระจกอันนี้ อันนี้เปิดไปแล้วเป็นกระจก
โบราณ
อะไร
เกิน
ฉันฉันลงรถฉันลงจากร้านเธอได้ยัง
อุ้ยมึงแก้วน่ากลัวมากอ่ะ มีแบบขาว
อยากได้ดอกไม้อะพี่ไปหาดอกไม้ด้วยดอกไม้อะ
ทัดหูเหรอ
เออ อยากได้ดอกไม้อะ
ๆใช่
หาทำไม่ใช่ หาทำมาก
อยากได้
คุณหนู คุณหนูฉันไปแล้วนะ
ไปไหนอ่ะ
เอา
ใช่ไหมหนูเปิดหนูตอนหนูมาใช่ป่ะแล้วหนูไม่รู้
ใช่
อะไรนะ
ก็คุยใครแชทมาเราก็ไม่ไม่ไม่ตอบอะไรเลย
เดี๋ยวอะไรนะ
วางยาเป็นคน
น่ารักอ่ะเฮ้ยเรื่องนี้กี่ อี พี ดังเรื่องนี้มีกี่ อี พี
อ่า
ประมาณแปดร้อย
สองร้อย
แปดร้อย
แปดร้อยเลยเหรอ
ประมาณแปดร้อยใช่
ออมคุยกับเขาหน่อย
ถ้าเด็กเอง
ทำไม นี่นั่งเหรอ
ดีเลย เอาไปเลยแสนคิว
แสนแสนคิวเหรอ
แสนคิว
แสนคิวเลยเหรอ ลืมไปแสนคิวเลย
คุยกับเขาเร็ว อุ้ยโอปอมมาแล้ว
มานี่มานี่เลยมานี่มานี่
คุยนะ
เอาเรียก เอาเรียก
ปอมมา
กระตุกมากเอาเด็ดเด็ดบะตือนะเด็ดบะตือ
เร็ว
ใช่
ๆเร็ว
บูมโชว์หน่อย
สวัสดีค่ะ
โชว์ของ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ อย่าลืมกด
ไป
follow ช่างริวนะคะ ช่างใหญ่ริว ติดตามได้เลย ลงน้องๆให้ดูเยอะบ่อยมาก
ๆอีปอ
ไป ดูตัวเด็ดไม่ติด
อยากให้สามคน
ฉันไปได้ยังห้องฉันเสียงดังมาก
ไปแล้วใช้
อยากให้สามคน